บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านกองยาว จังหวัดเชียงราย ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือแนวพระราชดำริที่พลิกฟื้นชีวิตให้แก่ประชาชนทุกภูมิภาคทั่วประเทศ และหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านกองยาว จังหวัดเชียงราย คืออีกหนึ่งชุมชนที่นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิต
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือท่านในหลวงเพิ่นจึงบอกให้ ทางราษฎร ว่าทำโดยการที่เราพออยู่พอกิน เพื่อเลี้ยงครอบครัวเรามีความสุขความเจริญซึ่งในหมู่บ้านถ้าว่าหมู่บ้านใด ร่วมมือกันสามัคคีกันนะเป็นที่รักดีที่สุด
ในการดำเนินชีวิตอย่างพออยู่พอกิน นำมาซึ่งความสุข ดังเช่นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านกองยาว จังหวัดเชียงรายแห่งนี้ ที่ได้นำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาผสมผสานกับทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ จนกลายมาเป็นหมู่บ้านพอเพียงต้นแบบ อยู่เย็นเป็นสุข
ชุมชนของเขานี่ ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะ ตุยปีดีงามหมดอ่ะ มันเหมือนก่อนอ่ะแต่ก่อนเป็นขี้โรคสปะสเปดเพราะว่าบริโภคที่มีสารพิษเข้าในร่างกายเนาะเดี๋ยวนี้นะ เลยหันหันมาตั้งอินทรีย์เนาะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ถึงว่าในชุมชนนี่เดี๋ยวนี้นี่พออยู่พอกินนี่เด้อเนาะว่าเหมือนแต่ก่อนแล้วภูมิใจมากที่ว่าในหลวงของเขานะครับที่ว่ามีเศรษฐกิจพอเพียงนะเดี๋ยวนี้ชุมชนของเขานี่ จะใจอย่างพอเพียงเนาะ บ่ไปเบียดเบียนไผเนาะ
ไทยเบฟขอบันทึก หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านกองยาว จังหวัดเชียงราย เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน